มันไปเน้นตัวนี้
อ๋อไม่เน้นตัวนั้น
<laughs> ไปเน้นตัวนี้ไปเน้นตัวนี้
มันก็ตรงกันกับเลขผีหลักกิโลเนาะ
แม่นก็มาตรงกันกับเลขผีหลักกิโลแต่ว่าตัวนี้บ่าวหนองได้อยู่แต่ว่าได้บ่หลายเพราะว่าบ่าวหนองบ่เน้นเลยตัวนี้บอกซื่อบ่าวหนองบ่ได้เล่นได้เน้นไอ้919เน้นผัดมาเน้นตัวนี้มาเน้นบัก199นี่สวัสดีครับผมบ่าวหนองครับมื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วครับมาเจอกันหลังหวยออกครับกบ่าวหนองกะดีใจนำกับคนที่เพิ่นได้โชคไปนะครับ19แล้วก็58ครับผมดีใจนำสุผู้สุคนนะครับเด้อจังไดกะบ่าวหนองกะหาตัวเลขให้คือเก่าครับผมมีคนถามหลายครับว่าบ่าวหนองถือบ่บ่าวหนองถือครับเป็นเลข3ตัวนำนะครับเนาะแต่ว่าบ่ถือหลายแล้วครับงวดนี้เพราะว่าบ่าวหนองสอบลงแน่จังหน่อยจังไดกะได้รับโชคคือเก่าครับผมแต่ว่ามื้อนี้บ่มีเงินมาโซ่หรอกครับได้บ่หลาย <laughs> เดี๋ยวผู้เพิ่นบ่มาแล้วเพิ่นสิสร้างกันนะครับผมว่าสิว่าโซ่แต่เงินแท้ว่าสิว่าดิที่มาที่ไปของเลขตัวนั้นที่แน่ๆมีอยู่2หม่อง3หม่องอ่ะประมาณนี้ครับผมหม่องแรกจำได้ปะครับที่บ่าวหนองไปวัดปู่เก้าเศียรแล้วบ่าวหนองว่าบ่าวหนองเห็นงูใหญ่นะอันนี้บ่ได้ฝันเด้อันนี้บ่ได้ฝันอันนี้เห็นงูโตอีหลีแต่ว่าเป็นงูใหญ่แล้วก็มานั่งเว้ากันว่าบ่าวหนองมักเลขตัวใดในคลิปนั่นเนาะคันบ่นั่นก็ลองย้อนกลับไปเบิ่งคลิปเก่าก็ได้ครับที่ว่าบ่าวหนองมักเลข6กับ9 6กับ9ล่ะก็มักก็คิดไปคิดมามันก็16 19ก็มักจังซี่นะก็เลยกลับไปกลับมากลับเลขคือเนาะคือบ่าวหนองกลับนั่นแหละครับบ่าวหนองก็เคยย้ำตลอดได้ว่าระวัง6เป็น9 9เป็น6แม่นคำบ่าวหนองอีหลีครับบางคนเขาก็จะบ่เข้าใจถ้าคนฟังอีหลีจะเข้าใจครับว่าบ่าวหนองซื้อเลขแบบใดบางคนก็ว่าบัดตอนให้เลขคือบ่มีเลขตัวนี้ประมาณนี้นะแต่บัดเลขออกแล้วคือแม่นแต่ว่าซั่นกับบ่าวหนองซื้อจังซี่อีหลีครับบ่าวหนองก็ถามบางคนก็ว่าโอ้ยคันซื้อคือบ่าวหนองมันก็เบิดหลายแม่นครับแต่ว่าบ่าวหนองก็เน้นๆของบ่าวหนองอยู่แล้วบ่าวหนองเว้าอยู่ตลอดบ่ว่าคลิปใดบ่ว่าไปหม่องใดระวัง6กับ9 7กับ1ก็สิบอกตลอดครับแล้วก็เลขหลักกิโลครับเลขหลักกิโลจุดธูปมื้อนั้นเนาะบ่าวหนองก็วางไว้อยู่นะบ่าวหนองก็วางไว้4 4 4 6 9 7 6 9แล้วก็169 บ่าวหน่องก็ซื้อกันบ่าวหน่องก็ซื้อ7 799 499บ่าวหน่องก็ซื้อ แล้วก็199บ่าวหน่องก็ซื้อครับบ่แม่นบ่ซื้อเด้ซื้อคือกัน แต่ว่าผัดมาเข้า199ก็ได้โตดครับ ก็ได้โตดไปเนาะก็เลย โชคดีไปแน่ครับงวดนี้รอดเข่ง เขาเรียกว่ารอดเข่งครับผมนี่ครับ นี่ ครับ บ่าวหน่องก็ว่างตัวเลขให้ตัวนี้เนาะ ว่างตัวเลขให้ตัวนี้169มันก็สิมี769 469นำ บ่าวหน่องก็ซื้อ169 769 469แล้วก็199 499 799บ่าวหน่องก็ซื้อครับ บ่แม่นบ่ซื้อซื้อคือกัน แต่ว่าปัดมาเข้า199
แต่ว่า3ตัวมันออก919เนาะ
แม่นครับ3ตัว919เป็นเลขหยัง คันผู้ใดบ่ได้ฟังคลิปฝันบ่าวหน่อง ที่ว่า ผีหาบเขามาขาย จำได้บ่ครับถ้าจำบ่ได้ย้อนไปเบิ่งนะครับเด้อผีหาบเขามาขายแล้วบ่าวหน่องให้คน ฟังน่ะซอยแปลให้ มีคนแปลให้บ่าวหน่อง9959ก็มี หรือ5505ก็มีครับ แต่ที่มีอยู่พี่คนหนึ่งเพิ่นบอกบ่าวหน่องมาเลย919เด้อเม็ดเดียว จบข่าวเขาว่า แม่นคำเพิ่นอีหลีครับ เขาตรงๆเพิ่นก็ได้3ตัวตรงเลยเด้
อัน
พี่คนนั้น
นี้หมายถึงว่าเพิ่นแปลให้บ่
เพิ่นแปลให้ บ่าวหน่องก็เลยว่าโอ้ก็ดีใจนำเพิ่นครับเพิ่นแปลได้แม่นอีหลี
แต่ว่าบ่น้องบ่ได้ซื้อ
ได้บ่หลายซื้ออยู่แต่บ่หลาย
อ๋อ
<laughs> มันไปเน้นตัวนี้
อ๋อไม่เน้นตัวนั้น
<laughs> ไปเน้นตัวนี้ไปเน้นตัวนี้
มันก็ตรงกันกับเลข ผีหลักกิโลเนาะ
แม่น ก็มาตรงกันกับเลขผีหลักกิโลแต่ว่าตัวนี้บ่าวหน่องได้อยู่แต่ว่า ได้บ่หลายเพราะว่าบ่าวหน่องบ่เน้นเลยตัวนี้บอกซื่อบ่าวหน่องบ่ได้เล่นเน้นไอ้919เน้นผัดมาเน้นตัวนี้ มาเน้นบัก199นี่ ครับ ที่มาที่ไป ลองเบิ่งครับบ่าวหน่องก็บอกตลอดนะว่า ซื้อเลข กลับไปกลับไปกลับมากลับไปกลับไปกลับมาอยู่นี่ล่ะ เลขตัวเดียวๆล่ะหมุนอยู่ หมุนอยู่ว่าซั่น ก็เลย ได้รับโชคไปครับงวดนี้แต่ว่า ได้บ่หลาย แต่ก็ถือว่า ได้อยู่ครับ แล้วก็เลข2ตัวก็ได้อยู่งวดนี้เพราะว่าปกติบ่าวหน่องสิบ่ซื้อเลข2ตัวเด้ บ่าวงวดนี้ผัดซื้อเลข2ตัว จังใดก็ ลองพิจารณาเบิ่งอีกรอบนึงนะครับงวดวันที่2พฤษภาคม65ครับผม แล้วก็ มีคนถามมาว่าบ่าวหน่องให้เลขต่องวดอีกบ่ มีให้ครับ งวดก่อน บ่าวหน่องให้ต่องวดว่า ไอ้เลขสิมาในทะเบียนรถไอ้คำคูณ มาอีหลีครับ58
อืม โชว์ยามใดออกยามนั้นเนาะ
แม่น หลายคลิปแล้วเด้ที่บ่าวหนองโชว์ทะเบียนรถคันนี้58ครับมา58บ่าวหนองก็ยังเว้าอยู่เลยนะ สิมานี่แหละ เลข4ตัวนี่แหละแต่สิมาตัวใด แต่ว่ามาอีหลีครับ58ครับไอ้คำคูณครับ บ่าวหนองถืออยู่เด้ เลข2ตัว แต่ว่า บ่าวหนองซื้อบ่หลายเลข2ตัวนี่ ขอแต่ว่าถือกันนี่นะแต่ว่า มันเป็นเลขอ่านนำ
อืม
ก็เลยถอดใจน้อยนึง แต่ว่าเลขต่องวดบ่าวหนองมีบ่ มีครับ อยู่ในนี้ล่ะ
อืม
อยู่ในนี้ล่ะ
เอาตัวนี้เล่นมา
แมนอยู่ในนี้ล่ะ
เพราะว่าโชว์เลขตัวนี้ยามใดออกยามนั้นเนาะ
แมนแต่ที่บ่าวหนองมัก ก็คือนี่แหละ5 56กับ59นี่แหละมักนี่เลขมัก บ่ฮู้ว่า เป็นหยัง แต่ มักครับ มักตั้งแต่ ก่อนเลขสิออกวันที่16นี่วังหันนี่ มาบัดมาเบิ่งอีก คือว่าพอเลขมักแท้เนาะบาดนี้ก็คือในใจ56หรือ59อย่าลืมกลับเด้อ บ่าวหนองกลับนำเด้
อืม
บ่าวหนองบ่ได้ให้ตรงๆ ก็ว่ามีล่ะมี2ตัวนี่ล่ะมัก2ตัวนี่ หรืองวดนี้สิมาตัวนี้บ่6 8
6 8
หรือ98
เพราะว่าสังเกตเบิ่ง เลขเก้าอยู่หลักร้อยเลขแปดอยู่หลักร้อยมาดูเลยเนาะ
แมน
อืม
หรือเพิ่นสิจับคู่กันสิบ่68 98แล้วก็
57
57หรือ 51
5 อ๋อ57 578จังซี่บ่เนาะ
บ่แน่ได้ครับ
หรือ 518เนาะ
บ่าวหนองไล บ่าวหนองไลแท้ล่ะเลข4ตัวนี่บ่าวหนองไลแท้ครับผมแต่สิเข้าตัวใดอันนี้บ่าวหนองก็ บอกบ่ได้บอกบ่ถือ
แต่ที่ไหนคือตัวนี้คือให้ต่องวดเลย
แม่นครับต่องวดวันที่2พฤษภาคม65ครับผม56หรือ59หรือจะเป็น68 98 51ไอ้57หรือ51นี่แหละ
แต่เลขนั้นยังบ่มาจักเทื่อเด้6 678ตรงๆนี่
นี่
978นี่
ลอง ตามทุกงวดใด
<laughs>
งวดนี้ก็ตาม
บ่ออก
ยังบอกครับ ยังจะให้ปีนอยู่ยังจะให้ปีนเลขอยู่เอา จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ งวดวันที่2พฤษภาคม65ครับผม โชว์อีกรอบนึงครับ ครับ ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ งวดบังหัน
อันนี้คือของบ่าวนองนี่แตก3ตัวอันนี้คืองวดที่4มานี่
แม่น งวดที่สี่ งวดที่สี่
งวดแรกครับ905งวดที่2 867งวดที่3 618 งวดที่4
618 แล้วก็มัน
919
919
สุดอันนี้
ตามต่อครับงวดที่หาครับ แต่บ่ฮู้ว่า
เดี๋ยวขออนุญาตด้วยนะโชว์นี้หน่อยนึงไอ้ตัวนี้เนาะงวดนั้นเนาะคือ9905อยู่ที่นี่บ่มี
บ่มี
แล้วงวดต่อมาคือ867ก็คือตัวนี้
แม่น
งวดที่2คือ618 แล้วก็มา
618 นี่ ก็เลย
58
แม่นมา
ก็อยู่ที่นี่คือเก่าหน่อย
58ก็อยู่ในนี่แต่ก็วนอยู่ในนี่ ก็ยังว่างวดที่สิมาอีกนี่
ถ้ามาอีกนี่คืองวดที่5
แม่น งวดที่หามาแน่นอนครับผม ในใจบ่าวหนองมักเด้แต่คันผู้ใด บ่มักกะบ่ว่ากัน
เอาไว้เปรียบเทียบนะ
ไว้ถ้าเปรียบเทียบหม่องอื่น นะครับ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนำนะครับอย่างไรกะขอให้ทุกคนโชคดีครับงวดวันที่2 พฤษภาคม 65ครับผม
มาน้องถ้ามีความฝันก็อย่าลืมบอกทุกคนเด้อ
มีความฝันแน่นอนครับแต่ว่าสิเป็นมือใด
ครับผม
ให้บ่าวน้องเฮ็ดจิตให้ว่างก่อน เพราะว่า คันจิตบ่ว่างบ่ฝันครับ ฝันมันก็สิบ่มันสิมั่ว
มันสิบ่คิว
<laughs> เอาแบบชัวร์ๆเลยดีกว่าคือฝันผีหาบเขามาขายนั่นแหละครับผมจะได้ก็ขอทุกคนโชคดีนะครับงวดวันที่2 พฤษภาคม 65ครับผมสวัสดีครับ